เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมว่ากันต่อ
อืม
ยังอยู่กับประเด็นการเมือง
ค่ะ เรื่องของมติสนชเมื่อวาน
คราวนี้เป็นเรื่องของร่างกฎหมายออกเสียงประชามติ
ค่ะ
ร่างรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เมื่อวานสนชสภานิติบัญญัติแห่งชาติมีมติด้วยเสียงอันท่วมท้นนะ
ค่ะ
ผ่านร่าง แต่ที่เป็นประเด็นก็คือมีการแก้ไขมาตราเจ็ด
ค่ะในร่างฉบับนี้นะคะร่างพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติ
มีการแก้ไขมาตราเจ็ดเนี่ยนะครับ ร่างดั้งเดิมที่ผ่านคณะกรรมาธิการมานั้นนะครับมาตราเจ็ดบัญญัติไว้แค่ว่า บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการออกเสียงโดยสุจริตและไม่ขัดต่อกฎหมาย
ค่ะ
แต่ในที่สุดเสียงข้างมากเขาให้แก้ไขนะครับ
ใช่ค่ะ มีเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ เป็นบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น และเพิ่มคำว่าและเผยแพร่ความคิดเห็นนะคะ เกี่ยวกับการออกเสียงโดยสุจริตและไม่ขัดต่อกฎหมาย
เดิมนั้นแค่มีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นแต่ของใหม่มาตราเจ็ดบอกว่ามีเสรีภาพในการเผยแพร่ความคิดเห็นได้ด้วย
ค่ะ ก็ทั้งสองอย่างเลยแสดงความคิดเห็นและเผยแพร่
ตรงนี้ก็คือประเด็นที่เราจะต้องขยายความกันไปกันที่พลเอกสมเจตบุญถนอมในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างกฎหมายประชามติร่างรัฐธรรมนูญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสมเจตฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นนะฮะเป็นพื้นฐานนิดนึงช่วยอธิบาย สิ่งที่เขาเติมเข้ามาในมาตราเจ็ดในสนชเมื่อวานสักนิดสิครับนอกเหนือจากเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นยังมีการเติมคำว่าและเผยแพร่ความคิดเห็นคำว่าเผยแพร่ความคิดเห็นนิยามมันกว้างขนาดไหนที่คุยกันเมื่อวานครับ
ค่ะ มันหมายถึงอะไรคะ
ต้อง ต้องอธิบายคำว่าทำไมถึงตัดรณรงค์ก่อน
ครับ
อ่า
ค่ะ
คือคณะกรรมการมีความคิดเห็นว่า เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเนี่ยมันเป็นเสรีภาพที่ ทุกคนจะต้องมี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ภายใต้
ครับ
โดยสุจริตและภายใต้เงื่อนไขของกฎหมาย
ครับ ครับ
ที่บัญญัติไว้นะครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ อันนี้เราต้องยอมรับกันว่าเราไปปิดกั้นไม่ได้
ครับ
ด้วยเหตุนี้นะครับใน พระราชบัญญัติฉบับนี้จึงมีความชัดเจนว่าเราจะไม่ปิดกั้นการแสดงความคิด
ครับ
เราสามเรา
ค่ะ
สนับสนุนให้ทุกคนได้แสดงแสดงความคิดเห็นอย่างรอบด้าน
อืม
ครับ
นะครับภายใต้กฎกติกาเงื่อนไขที่เรากำหนดว่าคุณจะต้องไม่ ไม่ไปเป็นแสดงความคิดเห็นให้รับไม่รับ
ครับ
ไปชี้นำให้รับไม่รับไม่ไปออกเสียงออกเสียงอะไรอย่างนี้เราเราสนับสนุนตรงนี้
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่คำว่ารณรงค์ มันเป็นเราเราตีความหมายว่ารณรงค์ก็คือการรวบรวมการแสดงความคิดเห็นแล้วก็ที่จะนำไปสู่เป้าหมายคือรับหรือไม่รับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อมีการรณรงค์ฝ่ายหนึ่งไปรณรงค์ว่ารับ อีกฝ่ายหนึ่งไปรณรงค์ว่าไม่รับก็จะ
ครับ
เกิดเป็นสองฝ่าย
ครับ
ค่ะ
ก็จะบอกว่าพรบฉบับนี้ไม่ต้องการให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด นำประเด็นในการลงประชามตินี้ไปสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นกับประเทศชาติอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้นอย่างนั้นผู้
ครับ
อืม
ที่จะรณรงค์ได้มีเพียงคณะกรรมการการเลือกตั้งเท่านั้น
ครับ
กรรมการการเลือกตั้งนั้นรณรงค์เพื่อให้ประชาชนทุกคนไปใช้สิทธิ์ออกเสียง
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ สมาชิกบางท่านก็บอกว่า การแสดงความคิดเห็นแล้วจะไปห้ามความเผยแพร่เขาอะไรไม่ได้
อืม
ครับ
ฝ่ายหนึ่งก็เข้าใจคำว่ารณรงค์ก็คือการเผยแพร่
ครับ
อืมค่ะ
เพราะเมื่อแสดงความคิดเห็นมันก็ต้องมีกระบวนการเผยแพร่เพราะมันคิดเห็นมันจะอยู่เฉยๆมันไม่ได้
ถูกต้อง
ค่ะต้องแสดงออก
มันก็ต้องพูดต้องเผยแพร่
ถูกต้อง ถูกต้องเผยแพร่กับรณรงค์ในความหมายเดียวกัน
เราก็บอกโอเค
อืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ใช่
อืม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 
เผยแพร่กับเผยแพร่ ผมมีความคิดเห็นผมก็เผยแพร่ของผมไป แต่การรณรงค์
ค่ะ
การรณรงค์เมื่อผมเผยแพร่ไปผมก็ต้องพยายามที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมาเดินตามผมเพื่อ
ครับ
เชื่อตาม
ไปสู่เป้าหมายของการรับหรือไม่รับ
ครับ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นความเข้าใจความหมายของคำว่ารณรงค์เนี่ยฝ่ายที่เขาเขาคิดว่าไม่ควรตัดเขามีความเข้าใจว่าเมื่อแสดงความคิดเห็นก็ต้องเผยแพร่
ค่ะ
ครับ
มันเป็นหลักคู่กันเราก็บอ
ค่ะ
ครับ
กว่าถ้าคุณเข้าใจคำว่ารณรงค์เผยแพร่เราจะให้คำว่าเผยแพร่ความคิด
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าไปรณรงค์เราไม่ให้
ค่ะ
ไม่ใช่เราไม่ให้เราคิดว่ามันมันมันจะสร้างไปสู่ความรุนแรงขัดแย้งกันครั้งหนึ่งซึ่งเราบอกอยู่แล้วว่าเราไม่ต้องการให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
โอเคโอเค ครับ ครับ
นำประเด็นการลงประชามติรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับเนี่ย ไปสร้างปมความขัดแย้งครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อตกลงคุยกันว่าเขาเขาหมายถึงว่ารณรงค์หมายถึง จะเผยแพร่ความคิดเห็นได้เอาอย่างนั้นโอเคเข้าใจตรงกัน เราก็
ก็
อืม
ยินยอมเพราะว่าเราก็ยอมให้มีการเผยแพร่อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะการแสดงความคิดเห็นแล้วมันอยู่เฉยๆในสมองมันไม่พูดออกไปไม่บอกออกไปมันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเราก็โอเคเข้าใจตรงกันว่าแสดงความคิดเห็นมีเสรีภาพแสดงความคิดเห็นแล้วก็เผยแพร่การความคิดเห็นของคุณไปได้แต่ต้องโดยสุจริต
ค่ะงั้น อืม ค่ะ
ไม่ขัดต่อกฎหมายครับอันนี้ในที่สุดเราก็
ค่ะ
เดิมที่เราตัดออกไปเราก็เพิ่ม ให้เผยแพร่ความคิดในการออกเสียงประชามติที่ได้ครับ
ค่ะ แสดงว่าเมื่อวานที่มีการถกเถียงกันเยอะก็คือคำว่ารณรงค์ที่เรากังวลว่าถ้าใช้คำนี้ปุ๊บมันอาจจะทำให้มันมีผลกระทบ
ผมผมไม่อยากใช้คำว่าถกเถียงนะ
ค่ะ แสดงความคิดเห็น
คือก็แสดงความคิดเห็นกันใช่ไหมเออเราเราก็มีเจตนาดีเราก็
ค่ะ อ๋อค่ะ
เราก็อธิบายเขาฟังว่าที่เราตัดคำว่ารณรงค์เพราะอะไร
ค่ะ
โอเค โอเค
เขาก็มีความคิดเห็นว่าการแสดงความคิดเห็นนั้นมันเมื่อแสดงมาแล้วจะไปห้ามการเผยแพร่มันเป็นไม่ได้
โอเค
ครับ
มันก็บอกว่าเข้าใจตรงกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ครับในสุดเราก็ยอมให้อืม
ถ้าฉะนั้นถ้าฉะนั้นคุณ
ค่ะ
ก็ยอมที่จะเพิ่มเข้าไปครับ
ครับครับ ครับครับเอาคุณสมเกียรติอธิบายอย่างเป็นรูปธรรมเห็นภาพในทางปฏิบัติอีกสักนิดสิครับ ว่าเติมคำว่าเผยแพร่ความคิดเห็นเข้าไปในร่างประชามติมาตราเจ็ดเมื่อวานนั้นนะครับ
มาตราเจ็ด
ภาพในทางปฏิบัติเนี่ยมันทำได้แค่ไหนอย่างไรครับ
อืม
และคำว่าเผยแพร่ปฏิบัติอย่างไรครับ
อ้าวผม
รูปธรรมฮะ
ขอบเขตที่ทำได้
อ้าวผมผมสมมติว่าโดยโดยปัจจุบันในของสังคมเนี่ย
ครับ
มันใช้ใช้โซเชียลมีเดียกัน
ค่ะ
ครับ
สมมุตินะ
ค่ะ
ครับ
ผมก็แสดงความคิดเห็นเองว่าร่างรัฐธรรมนูญมาตราไหนดีทำอะไรดี
ค่ะ
ผมแสดงความคิดเห็นรัฐธรรมนูญนี้มาตราไหนมันไม่ดีไม่ดีเพราะอะไรอย่างไร
ครับ
ผมก็แสดงความคิดเห็นแต่ผมอย่าบอกว่าไอ้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เอ่อไม่ดีมาตรานี้มันไม่เป็นประชาธิปไตยพวกเราต้องไม่ไปรับไม่ต้องอ้าวนี่ผมเข้าสุ่มเสี่ยงทำความผิดแล้วเริ่มต้นชี้นำแล้วเริ่มต้นที่นี่เพราะงั้นถ้าโดยสุจริตนะเราก็แสดงความคิดเห็นไปโดยสุจริตเหมือนคุณดนัยเนี่ยจัด
อืม
ครับ
รายการคุณดนัยอมรรัตน์เนี่ยจัดรายการเชิญผู้ออกรายการมาอีกฝ่ายหนึ่งถ้าคุณเป็นธรรมคุณต้องเชิญสองฝ่ายมา
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ฝ่ายเห็นด้วยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่เห็นข้อดีฉบับนี้มาพูดข้อดี
ครับ
ฝ่ายที่ไอ้ไม่เห็นข้อดีก็มาพูดข้อไม่ดีแล้วสุดท้ายคุณดนัยอย่าไปบอกให้เขาว่าเอาเอาจริงๆแล้วรับไม่รับอย่าไปพูดชี้นำอย่างนั้น
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่มาร่วมรายการคุณก็บอกว่าเมื่อผมเห็นดีต้องรับ
ครับ
ไอ้การนึงบอกผมเห็นไม่ดีไม่รับไม่ได้ทั้งสองฝ่าย
อ่ะ ไม่ได้เหรอฮะ
แล้วรวมทั้งคุณดนัยอ้าวก็ชี้นำ
สมมติ คือ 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 คืองี้ฮะ คืองี้ฮะ คำว่าเผยแพร่ความคิดเห็นเนี่ย เป็นการตี ถ้าฟังอย่างนี้มันตีความอย่างจำกัดมากๆกันนะครับ สมมุติว่าถ้าผมบอกว่า
ไม่จำกัดไม่จำกัด
สมมุติว่าถ้า ถ้าผมบอกว่าผมไม่เห็นด้วยกับสาระข้อนั้นข้อนี้
เออ
ดังนั้นผมคิดว่าผมจะไม่รับ
ผมก็จะไม่รับ
อย่างนี้ผิดเลย
ตัวคุณไม่รับคุณก็บอกตัวคุณดิอ้าวคุณคุณไม่รับก็อยู่ในใจของคุณดิ
อย่างนี้ผิดเลยเหรอฮะ
ห้ามพูดออกมาเหรอคะ
อ้าวก็คุณพูด
เป็นการสรุปในสิ่งที่เรามองว่ามันมันไม่รับกับข้อนู้นข้อนี้เพื่อสรุปว่าเราจะตัดสินใจไม่รับ
อ้าวคุณก็ไปดูกฎหมายเขาบอกห้ามชี้นำ
อ๋ออันนี้ตีความการชี้นำ
อ๋อฮะ ก็ก็พูดได้แค่ดีหรือไม่ดีอย่างไรห้ามพูดคำว่ารับ
ถูกต้อง
รับหรือไม่รับหรือไปพูดให้คนอื่นหรือจูงใจคนอื่นในลักษณะว่าตัว
หรือไม่รับ
ครับ
เองจะรับไม่รับ
ถูกต้องคุณรับไม่รับคุณก็อยู่ในใจคุณคุณก็ถ้าผมบอกคุณนะคุณก็พูดข้อดีถ้าคุณจะรับคุณก็พูดข้อดี
ห้ามพูด
อืม
อืม
ถ้าคุณบอกไม่รับคุณก็พูดข้อเสีย
อืมหือ ครับ
ค่ะ แทน
แล้วแต่คุณไม่ต้องไปบอกแล้วก็คุณแค่เสียลูกสองสองมาตรา
ครับ
อีกดีตั้งสามร้อยกว่ามาตรา
ค่ะ
ครับ
สองร้อยกว่ามาตราแล้วคุณไปสรุปว่าไม่รับ
ครับ
อืม
คุณก็อาจจะบิดเบือนข้อเท็จจริงแล้วก็ไปชี้นำมันก็เข้าเข้าข่ายที่จะไปผิดต่อกฎหมายเพราะงั้นผมว่าคุณดนัย
เอาละครับ ครับ ครับ
ถ้าคุณสุจริต คุณถ้าทำโดยสุจริต ไม่จำเป็นต้องไปชี้นำหรอกครับถ้าเป็นนักวิชาการมาเนี่ยสมมติว่ายิ่งเป็นนักวิชาการมาแล้ววิชาการก็ต้องมีความเป็นกลางครับแล้วก็มองข้อดีข้อเสียแล้วก็ให้ในที่สุดก็เป็นดุลพินิจของประชาชน
ครับ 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 ครับ
ครับว่าจะรับหรือไม่รับอย่างไร
ครับครับสรุปอีกครั้งนะครับคำว่าเผยแพร่ความคิดเห็นตามมาตราเจ็ดในร่างกฎหมายประชามติที่ผ่านนั้นนะครับทำได้แค่ออกมาเผยแพร่ความเห็นของตัวเองว่ามันดีมันไม่ดีอย่างไรห้ามบอกว่าผมจะรับหรือผมจะไม่รับเด็ดขาดถูก
มันไม่ดี ต้อง
ครับถ้า
ต้องนะถูกต้องนะ
ต้องเก็บไว้ในใจ
ถ้าไปบอกถ้าไปบอกอย่างนั้นก็สุ่มเสี่ยงขัดต่อกฎหมาย
โอเค โอเคคำถามต่อไปครับถ้าเช่นนั้นนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะฮะพรรคเพื่อไทยเขาตั้งโต๊ะแถลงเขาออกแถลงการว่าไม่รับร่างเมื่อวานกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มนิติราษฎร์นะครับ
ค่ะ
เขาก็ตั้งโต๊ะแถลงเช่นกันเขาบอกว่าเขาไม่รับร่างอย่างนี้
ไม่รับ
ผิดใช่ไหมครับ
ยังไม่ผิดครับ
เพราะกฎหมายยังไม่บังคับ
อ่ะ เขาบอกเขายังไม่ร่าง
เพราะกฎหมายยังไม่ออกครับ
อ่ะสมมติว่าสมมติว่ากฎหมายออกแล้วถ้าประกาศอย่างนี้ผิดใช่ไหมฮะ
กฎหมาย
ผมไม่อยากบอกว่าผิดสุ่มเสี่ยง
สุ่มเสี่ยง
ใช้คำว่าสุ่มเสี่ยง
สุ่มเสี่ยงถ้า
สุ่มเสี่ยง
ถ้ากฎหมายประชามติบังคับใช้กันแล้วนะครับเข้าสู่ช่วงประชามตินะฮะ
ถ้ามีคนไปร้อง ครับครับสุ่มเสี่ยงเพราะว่าผมเจตนาไปอย่างนี้ในที่สุดผมไม่ได้เป็นคนตัดสินว่าเขาผิดไม่ผิดครับ
ครับ
ศาลเป็นผู้ที่จะวินิจฉัยว่าผิดไม่ผิดครับ
ค่ะ เยอะ อืม
อืมคณะกรรมการการเลือกตั้งจะเป็นคนส่งเรื่องไปที่ศาลอืม
เพราะฉะนั้นผมบอกว่าการกระทำอย่างนี้ การกระทำอย่างนี้สุ่มเสี่ยง
สุ่มเสี่ยง
สุ่มเสี่ยงนะ เบื้องต้นคือสุ่มเสี่ยง แต่สุดท้ายคือศาลจะต้องมาชี้ครั้งหนึ่งว่าผิดไม่ผิด ทำได้ไม่ได้
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้อง
อืมแต่ว่าในฐานะที่เป็นคนยกร่างเป็นคนพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับ ในความสุ่มเสี่ยงนั้นเนี่ยมันเฉียดคุกสิบปีด้วยหรือไม่ครับ เอาถามกันตรงๆ
อ้าวถ้า ถ้าศาลตัดตัดสินผิดมันจะไปเหลือเหรอ
โอ้โห
ถ้าตัดสิทธิทางการเมืองสิบปีนะครับพรรคการเมืองระมัดระวัง
ตัดสิทธิ์ ใน
ทางการเมืองสิบปี
ตัดสิทธิ์ทางการเมืองสิบปีจะมีผลกระทบไปถึงพรรคด้วย
ครับ อ่าไม่ไม่นั่นก็ว่ากันต่อไปผมพูดไปเดี๋ยวกลายเป็นข่มขู่
อืม
เหรอฮะ
บอกให้เห็นว่ากฎหมายบัญญัติอย่างนี้ถ้าทำอย่างนี้นะครับถ้าทำเป็นบุคคลเดียวนะครับก็ไม่มีโทษขั้นต่ำโทษสูงสุดสิบปีนะครับ
ค่ะแต่ถ้าเป็น
ครับ
ปรับ
กลุ่ม
ปรับไม่เกินสองแสนบาท
ค่ะ
และก็ศาลอาจศาลอาจนะถ้าเป็นคนเดียวศาลอาจที่จะเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งได้
ครับ ตัดสิทธิ์
อืม
แต่ถ้าทำเป็นกลุ่มบุคคลตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปนะครับในลักษณะเป็นกลุ่มเป็นก้อน ทำให้เกิดความผิดนี้โทษขั้นต่ำหนึ่งปีถึงสิบปีปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน
ค่ะ
ศาลเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งสิบปีโทษสูงสุดครับ
สูงสุดเลย
โอ้โห
เพราะฉะนั้น
ถ้าเป็นกลุ่ม
ถ้าเป็นกลุ่มนี่เจอสิบปี
ถ้าเป็นกลุ่ม
สิบปีแน่เลย
อ้าวสิบ
ถ้า
เว้นวรรค
ปี
คนเดียวเจอห้า
เลย
เพราะฉะนั้นแถลงมาในนามพรรคก็ระมัดระวังครับ
ปี
อืม
ในกฎหมายในร่างกฎหมายประชามติรวมจะมันมีโทษรวมถึงเรื่องการยุบพรรคด้วยหรือไม่ฮะ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะฮะ
มีแค่เว้นวรรคใช่ไหมคะ ทางการเมืองเพิกถอนสิทธิ์
แต่จะเป็นแต่จะกลายเป็นประเด็นนำไปสู่การพิจารณาในกฎหมายอื่นๆว่าจะลงโทษถึงขั้นยุบพรรคด้วยหรือไม่ถูกต้องไหมฮะ
ครับ ไม่ทราบครับ
อ๋อ
อืม
ไม่ไม่ใช่ผมผมไม่ทราบ
อ๋อ
เพราะว่ามาถามผมแบบนี้ได้ผมไม่ได้เป็นคนร่างกฎหมายฉบับอื่นครับ
อืมอืมอืม โอเคโอเค
อ๋อค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
โอเคชัดเจนเลยนะฮะแล้วถ้าเขาออกแถลงการในนามพรรคอย่างเงี้ยอย่างเช่นพรรคเพื่อไทยเขาออกแถลงการในนามพรรคเลยอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ กาดจุดยืนพรรค
เอ่อโทษตามกฎหมายโทษตามกฎหมายร่างประชามติ
ผมอย่างนี้คุณดนัย
สูงสุดไหมคะ
คุณดนัย
ครับครับ
อย่าล่อให้ผมไปต่อสู้กับเขา
อืมอืมครับครับ
ผมอธิบายคุณดนัยฟัง
ค่ะ
ตามหลักกฎหมายที่เขียนไว้อ่า
อ้าวแล้วคุณดนัยฟังผมแล้วคุณดนัยก็คิดเอาว่าเขาผิดไม่ผิด
ค่ะ
อย่าเดี๋ยวไปป้ายพาดหัวข่าวว่าสมเจตว่าพรรคเพื่อไทยผิดไม่ใช่
อืม
โอเคเข้าใจเข้าใจ
คุณดนัยกำลังที่จะให้ผมไปต่อสู้กับพรรคเพื่อไทยเขา
โอเคเข้าใจเข้าใจ
อืม
ผมไม่ต้องการเป็นตู้ขัดแย้งกับใคร
ค่ะ
ครับครับเข้าใจเข้าใจอืมอืมก็มีประเด็นพิจารณาถ้าทำในแง่คนเดียวก็แบบหนึ่งแต่ว่าถ้ารวมกลุ่มกันทำตั้งแต่ห้าคนขึ้นก็อาจจะหนักนิดนึงประมาณนั้นนะฮะ
สุ่มเสี่ยงสุ่มเสี่ยงผมใช้คำ
สุ่มเสี่ยง
ใช้คำว่าสุ่มเสี่ยงแล้ว
ว่าสุ่มเสี่ยง
สุ่มเสี่ยง
กันค่ะมีความสุ่มเสี่ยง
แล้วก็ให้คำแนะนำว่าจะต้องไปดูกฎหมายให้ชัดเจน
อืม
ครับ
นะครับเพราะว่าทุกท่านนั้นเป็นผู้ผ่านสภามารู้กฎหมายเป็นอย่างดีเป็นนักกฎหมายอย่างดีก็ไปดูเอาแล้วกันว่าตรง
อืม
ครับ
ไหนผิดก็อย่าทำเลยครับประเทศขัดแย้งมาเยอะแล้ว
อืม
นะครับใหญ่ตรงนี้เป็นประเด็นทางการเมืองไปต่อสู้ทางการเมืองไว้ไปสู้เรื่องอื่น
อืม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  ครับ
ครับอย่าเอาประเด็นการลงประชามติมาเป็นประเด็นที่จะสร้างความขัดแย้งให้กับประเทศชาติอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับเห็นด้วยครับ
เห็นด้วย
ขอบพระคุณฮะคุณสมเจตครับผม
ครับ
ค่ะ
ยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณสมเจตบุญถนอมนะคะสมาชิกสนชและเป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
แต่ด้วยความเคารพนะผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะต้อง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 ถ้าเข้าใจอะไรกันผิดต้องกราบขออภัย
ที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาแต่เราอยากเห็นภาพที่ชัดขึ้น
คืออย่างนี้ครับ คืออย่างนี้ครับคือไม่ได้ตั้งใจที่จะดึงพลเอกสมเจตบุญถนอมเข้ามาเป็นคู่ความขัดแย้งกับใครนะ
คู่ขัดแย้งกับเพื่อไทย ค่ะ
เพียงแค่มันมีเรื่องที่เกิดขึ้น
ค่ะ
จริงๆจึงเอาเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนที่ร่างกฎหมายประชามติจะมีผลบังคับใช้เนี่ย
จะมีผลบังคับใช้
มาเป็นตุ๊กตาเพื่อทำความเข้าใจว่าขืนทำอย่างนี้ตอนร่างกฎหมายประกาศบังคับใช้แล้วเนี่ย
เออมันสุ่มเสี่ยง
โดนนะ
มันสุ่มเสี่ยง
โดนนะ
คือเราก็อยากจะรู้ว่ามันจะสุ่มเสี่ยงขนาดไหนยังไงก็คือคำตอบก็คือมันสุ่มเสี่ยงค่ะ
ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะฮะ สรุปก็คือ ดูคล้ายกับว่าเปิดกว้างขึ้นในมาตราเจ็ด
ค่ะ
เติมคำว่า
และเผย
บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและเผยแพร่ความคิดเห็นเกี่ยวกับการออกเสียงโดยสุจริต และไม่ขัดต่อกฎหมายเติมคำว่าและเผยแพร่ความคิดเห็น
ค่ะก็ต้องมาทำความเข้าใจคำนี้ดีๆนะเผยแพร่นี่ขอบเขตขนาดไหน
เมื่อสักครู่พลเอกสมเจตบอกว่าเผยแพร่กับรณรงค์คนละประเด็น
ใช่ค่ะ
คนละดีกรี
เผยแพร่แค่บอกข้อดีข้อเสียแต่ไม่ต้องสรุปว่าจะไปรับหรือไม่รับแม้ตัวเองจะคิดก็คิดในใจอย่าบอกให้คนอื่นรับรู้ว่าตัวเองจะรับหรือไม่รับ
คนละระดับ มีสิทธิ์พูดได้แค่ว่าดีหรือไม่ดีอย่างไร
แค่นี้
แต่ถ้าเผลอคิดดังๆว่าเมื่อมันไม่ดีผมจะไม่รับ
เราจะไม่รับ
หรือเมื่อมันดีผมจะรับ
อืมไม่ได้แล้วถ้าพาดหัวข่าวเขาสรุปจากจากเวลามีใครสัมภาษณ์แล้วบอกว่ารับไม่รับผิดไหมอะ
ผมก็ เออ
ถ้าพาดหัวข่าวไปพาดจะผิดไหมคะ
โอ้โหมันรู้สึก ในไลน์ของสปริงเรดิโอนี่เข้ามาเยอะเนี่ยเขาฝากถามเลยเขาฝากถามเลย
เยอะค่ะ ฝากถามมาเยอะมาก
อย่าสองมาตรฐานนะ
อืม
ไอ้ที่บอกว่าดีสมควรจะรับเนี่ยปล่อยไอ้ที่บอกว่าไม่ดีจะไม่รับเนี่ยโดน
จัดการ เออ
อย่าสองมาตรฐานนะ
อันนี้เขาดักทางไว้ก่อนเลยเขาดักคอเลย
นี่เขาดักคอดักทาง
ดักทางเลยนะ ถือว่า
ว่ากันที่จริงจะหนึ่งมาตรฐานหรือสองมาตรฐานไม่ได้เกี่ยวกับพลเอกสมเจต
อืม
เพราะมันพ้นมือสนช.
อืม
หลังจากนี้เมื่อบังคับใช้เป็นเรื่องของคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.เป็นคนบริหารจัดการการออกเสียงประชามติ
ใช่แล้ว ทำ ใช่แล้ว เป็นหน้าที่ของกกต.แล้วค่ะโยนไม้ต่อให้กกต.ไป
ถูกไหมฮะ กกต.เนี่ยจะเป็นนกลไกในการที่จะใช้ดุลพินิจในขั้นต้นว่าเอ๊ะได้
เข้าข่ายไม่เข้าข่าย
เอ๊ะไม่ได้
อืม
แต่สุดท้ายจริงๆต้องไปจบกันที่ศาล
นั่นแหละคือจะเป็นบรรทัดฐานที่ชัดเจน
จะเช็คบิลใครเนี่ยต้องไปจบที่ศาลต้องให้ศาล
ใช่ค่ะ
เป็นคนเช็คบิลไม่ใช่กกต.ชัดเจนนะ
ก็ใช่แล้ว อันนี้ชัดเจนค่ะ
เพียงแค่เขาดักคอมาก่อนอย่าสองมาตรฐานนะ
อืม
กลุ่มที่บอกว่าดี รับเถอะรับเถอะปฏิรูปการเมือง
ทำได้ เกิดให้ทำได้ แต่กลุ่มไม่เห็นด้วยทำไม่ได้
ปล่อย
อืม
แต่ถ้าบอกว่าไม่ดีจะไม่รับเผลอคิดดังไปหน่อยเผลอตัวโดนอย่างนี้สองมาตรฐานไม่ได้นะ
อืม ค่ะ
มีการดักคอกันเข้ามาแล้วแต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพลเอกสมเจตนะเพราะมันพ้นมือไปแล้วเป็นเรื่องของกกต.
มีคุณผู้ฟัง ค่ะ หลังจากนี้ใช่
ถูกต้องไหม
ชัดเจนนะ ตรงนี้ถือว่าชัดเจน หลังจากนี้ไปอยู่ที่กกต.แล้ว อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นของคนที่ยกร่างกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาเท่านั้นแหละ
ไม่ได้ยกร่างไม่ได้ยกร่าง <laughs> พลเอกสมเจตไม่ได้ยกร่างคนที่ยกร่างก็คือกกต.
อ๋อ กกต.
ส่งไปที่ครม.
ใช่ อ๋อเขาดูเขาดู
คณะ คณะรัฐมนตรี
ใช่ค่ะ แล้วมาให้สนช.
คณะรัฐมนตรีก็ดึงเอากลไกกฤษฎีกาเข้ามาช่วยดูดูด้วย
ดู ค่ะ ใช่
กลั่นกรองรอบหนึ่งจึงส่งเข้าสนช.สภานิติบัญญัติ
ใช่สน.ผ่านให้
เมื่อรับหลักการวาระที่หนึ่งโดยขั้นตอนของสภาก็จะตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาพิจารณา
ชุดนี้แหละค่ะ
ก็คือชุดของพลเอกสมเจต
ชุดของ พลเอกสมเจตที่เข้ามาดู
พลเอกสมเจตเป็นประธานกรรมาธิการ
ค่ะ
เมื่อผ่านชั้นนี้จึงเข้าสนช.อีกครั้งเมื่อวาน
ค่ะ
วาระสองสาม
ใช่ละ ก็ถือว่ามีผลละหลังจากนี้
ประมาณนั้น
เสร็จสิ้นขั้นตอน
ไม่ได้เกี่ยวกับพลเอกสมเจต
ค่ะ
ไอ้จะหนึ่งมาตรฐานหรือสองมาตรฐานต้องไปดูตอน action
อืม
ต้องไปดูในช็อตของกกต.
ปฏิบัติอะ ตอนปฏิบัติบังคับใช้อ่า
อืมเข้าใจกันตามนี้ เดี๋ยวพลเอกสมเจตจะไม่เข้าใจผมฟังผมได้ดีนะพลเอกสมเจตอืมแต่เขาก็ดักคอกันมาเยอะเลย
ค่ะ มี นี่บางคนบอกอย่างนี้เลยคงฟังแล้วเห็นสับสนเดี๋ยวจะปฏิบัติไม่ถูกบอกอย่างนี้ไหม ประกาศใช้ไปเลย
ย้ำอีกครั้งนะ
ไม่ต้องทำประชามติ
ย้ำอีกครั้งนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไอ้ที่เขาอนุญาตให้คิดดังๆได้นะมีเรื่องเดียวมันไม่ดีอย่างไรมันดีอย่างไรเอาแค่นั้นจบ
จบแค่นี้
อย่าเผลอไปคิดดังๆถ้าเช่นนั้นผมจะรับหรือถ้าเช่นนั้นผมจะไม่รับไม่ได้นะ
โดยเฉพาะวันที่กฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้นะวันนี้อาจจะยังพูดได้อยู่นะ
พลเอกสมเจตเขาบอกว่าถ้าขืนคิดดังๆอย่างนั้นเรื่องนั้นมันสุ่มเสี่ยง
อืม อ่ะต้องทำความเข้าใจกันดีๆคำว่า
สุดท้ายมันมีคำคำหนึ่ง อยู่ให้เป็น
ค่ะ
เข้าใจคำนี้ไหม
เข้าใจค่ะ
อยู่ให้เป็น
สังคมสมัยนี้เราต้องรู้จักคำนี้เยอะๆค่ะ
อยู่ให้เป็น
ใช่ค่ะ แล้วเราจะรอดและปลอดภัย
มีน้องคนหนึ่ง ไปทำงานอยู่บริษัทอะไรอย่าไปเอ่ยชื่อเขา
อ่า
วันหนึ่งกลับมาเมาไม้ต่อหน้าหมาแก่
อ้าวเหรอคะ
ระบายเยอะที่ทำงานของตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้
อืม อืม
แล้วเขาหลุดออกมาคำหนึ่ง
ค่ะ
ไอ้ที่ทำงานของของเขาเนี่ยมันเป็นสังคมตอแหล
อืม
เขาชักจะทนไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ แล้วจะ
ผมก็ปลอบน้องที่กำลังเมาไม้ว่าน้อง หายเมาอันระเบิดเถิดเทิงตอนเมาหายเมาพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วหายเมากลับมาตั้งสตินะน้องนะ
อืม เออ
มีที่รองรับหรือยังมีภาระอะไรบ้างเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงกิ๊กเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
ต้องอยู่ให้ได้ อืม โอ้มีกิ๊กด้วย
อะไรประมาณนั้นไล่ผ่อนรถผ่อนบ้าน
อืม
ผ่อนคอนโดไล่ภาระของตัวเองให้หมด
มีภาระ แล้วเดี๋ยวจะคิดได้
ว่ามีภาระอยู่เท่าไหร่
พอเห็นภาระเห็นตัวเลขปุ๊บ
จากนั้นก็ย้อนกลับมาถามตัวเองว่าจะอย่างไร
อืม
จะอย่างไรถ้าว่างงานรับภาระไหวหรือไม่
เออ เดี๋ยวคำตอบจะมาเองว่าต้องอยู่อย่างไร
ถ้ารับภาระไม่ไหวอยู่ไปก่อน
ค่ะ อยู่ให้เป็นใช่ไหม
คำว่าอยู่ไปก่อนจังหวะที่ยังหาที่รองรับใหม่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ให้เป็น
นี่แหละ
นั่นคือระดับสังคมนั่นคือระดับครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
ในระดับประเทศก็ต้องอยู่ให้เป็น
เออ ค่ะ
อยู่เป็นไหม
เห็น อยู่ค่ะ พยายามปรับตัวให้อยู่ให้เป็นค่ะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตค่ะ
เฮ้ยพอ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 พักสักครู่ตัดเข้าโฆษณาอย่างรวดเร็วครับผม
อ่ะ ค่ะ
ผิวสวยดู